สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง Botsa Chanel X1 นะฮะวันนี้นะฮะผมจะพาทุกท่านมาดูกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นสายเติมนะฮะของสายเติมนะครับพร้อมแล้วไปดูกันนะฮะนี่นะฮะชิ้นแรกเลยนะนี่ครับเป็นชุดเข้ามาใหม่นะครับ กิจกรรมสายเติมนะฮะกิจกรรมสายเติมนะครับ มี4ชุด4สีนะครับ ไม่ใช่สิเป็นชุดเดียวนะครับ แต่ว่า4สีนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ตามแรงเลยนะฮะมีสีออกน้ำเงินฟ้าๆหน่อยนะครับ แล้วก็สีแดงออกเอาแบบส้มๆชมพูชมพูใช่ไหมฮะเอาไฟๆอะไรนะแล้วก็สีเหลืองนะฮะแล้วก็สีม่วงนะฮะแล้วก็มีชุดนี่ฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะแล้วต่อไปนะฮะเนี่ยมีไอวอลนะใหม่นะฮะมา299เพชรนะฮะใครอยากได้ก็เติมนะฮะ299เพชรแล้วแต่กำลังนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมสวยไหมนะสวยไหมคอมเมนต์กันได้นะฮะประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็นี่นะครับก็ชุดต่างๆนะฮะใครอยากได้ก็เก็บโทเค็นนี้มาแลกได้นะฮะส่วนนี้นะครับสามารถคนไหนที่มีซิม dtac นะฮะก็กดรับสิทธิ์จากที่เขาบอกเลยนะครับคำอธิบายเพียงเป็นอันนี้นะจาก dtac นะอันนี้คือจาก dtac นะลูกค้า dtac เท่านั้นนะฮะเนี่ยครับก็มี ice wall เหมือนกันนะโอ้โหสวยสวยอยู่นะน่ารักดีนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะชอบก็กดไลค์แชร์กดแชร์นะฮะแล้วก็มีประมาณนี้เลยฮะมีพวกบัตรอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีเนี่ยขอมาอีกนะก็ใช้มงกุฎนะครับเป็นโทเค็นมงกุฎนะครับมาแลกเอาเป็น dtac เหมือนกันนะนี่นะครับนี่นะฮะสวยไหมสวยไหมนะครับก็คอมเมนต์กันได้นะครับถ้าสวยกดไลค์นะฮะไม่สวยกดแชร์นะฮะถ้าคุณไม่ชอบก็คอมเมนต์นะฮะต่อไปนะปืน MP5 นะฮะ MP5 นะครับแล้วก็นะฮะนี่ฮะสามารถเคยมีแล้วนะครับสามารถเคยมีออกมาใช่ไหมท่านผู้ชมเคยมีออกมาขายแล้วนะครับใครรู้คอมเมนต์นะฮะก็สถานปืนก็ลั่น2แม่นยำ1แล้วก็แมกกาซีนนะฮะสำหรับผมคิดว่า MP5 นี้บวก damage น่าจะดีกว่านะฮะแทนที่จะบวกลั่นนะใส่เป็น damage ไปดีกว่านะฮะผมว่าน่าจะโอเคกว่านะเพราะว่ามันยิงไม่ค่อยแรงนะฮะผมว่าค่าสถานะน่าจะบวกแบบ damage 2ลั่น1อะไรพวกนี้นะฮะหรือไม่ก็ damage 1ลั่น2อะไรแบบนี้นะผมว่าน่าจะโอเคกว่านะครับก็ท่านผู้ชมคิดเห็นแบบไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับสวยไหมยังไงนะรอบที่แล้วที่เขามาสามารถถ้าใครซื้อไม่ทันก็มาซื้อมาสุ่มโทเค็นแลกกันได้นะได้ไปฟรีๆเลยเอ้ยได้ไปถาวรเลยนะครับแล้วก็มี skin เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ SVD เออ นะฮะ SVD นะฮะ นี่ครับ ชอบไหมทุกคนนะ ความสวยก็ดีกว่าไม่มี skin นะฮะก็สถานะปืนก็ระยะบวก1จกหนึ่งนะฮะ ลดความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งด้วยนะฮะ ผมว่าโอเคนะเจาะเกาะผมว่าโอเคนะ แต่ระยะนี้ผมว่าไม่ค่อยโอเคนะครับ ไม่รู้ บวกมาทำไมนะ เพราะว่าปืน SVD มันยิงไกลๆแรงอยู่แล้วนะฮะ ผมว่าน่าจะบวกลั่นมากกว่านะฮะ บวก ปืนแบบนี้มันลั่นช้านะครับ น่าจะบวกลั่นมา น่าจะดีกว่านะครับ แบบ ลั่นหนึ่งจกหนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่า คนใส่เกาะสามเกาะสี่อะไรแบบนี้น่าจะมี ทนไปเม็ดสองเม็ดนี่ แต่ไงวอแทบไม่ทันนะผมว่านะฮะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะ นี่นะครับ ที่เหลือก็เป็นบัตรเป็นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับ โทเค็นแลกไอ AW นะครับก็สถานะก็ ลบระยะหนึ่งความเร็วลบหนึ่งแล้วก็ magazine นะครับ เพราะว่าโอเคนะ skin นี้เป็น skin ที่ออกมาสักพักแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านใดก็อาจจะ ได้ดูมาหลายๆสื่อหลายๆช่องใน YouTube มาแล้วนะฮะ เพราะว่าดีนะฮะ เพราะว่ามันบวก reload ไวนะฮะ แล้วก็ magazine ด้วย เพราะว่า ถ้าผม จำไม่ผิด magazine น้อยมากครับประมาณ5-6นัดได้ใช่ไหมอ่ะทุกคน ใครรู้คอมเมนต์นะ เพราะใครที่ใช้ AW บ่อยๆก็คอมเมนต์คุยกันได้ว่า magazine จริงๆ มันมีกี่แม็ก มีกี่นัดนะครับ ใน magazine หนึ่ง magazine ที่ยังไม่ได้ใส่ของแต่งนะครับ คอมเมนต์คุยกันได้นะฮะคนที่เล่น AW บ่อยๆ ก็ใช้โทเค็น100ใบนะฮะได้ถาวรไปเลยนะฮะ ส่วนอันนี้เป็น ปืนฟื้นฟูพลังงานนะฮะ นี่นะ ใครที่ชอบเล่นเป็นทีมแล้วเป็นสาย support เพื่อนนะก็ ซื้อติดติดไว้ก็ได้นะครับ ตกแต่งมันจะได้สวยงามนะฮะก็สถานะปืนก็ระยะบวกหนึ่งจะเกาะหนึ่งนะ ทำไม ผมว่ามันไม่โอเคนะ ผมว่าค่าสถานะไม่ค่อยโอเคนะผมว่าน่าจะแบบ ฐานะน่าจะบวกแบบ ร้อนช้า2%บวก ความร้อนช้า บวกสองนะมันจะได้แบบ ร้อนช้าๆอะไรแบบนี้นะฮะฮะนะฮะ แล้วก็ เฮลเลือดเพิ่มเพื่อนได้แบบ สองนัดเต็มแบบนี้นะฮะว่าน่าจะดีกว่านะเพราะว่า คงจะไม่มีใครเอาปืนนี้มาเล่นเป็นปืนหลักหรอกนะฮะ ก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ ที่เหลือก็น่าจะเป็นปืนเก่าหมดเลยนะฮะอันนี้หน้าไม้นะครับ คงจะไม่ต้องรีวิวแล้วเนาะเพราะว่า นะฮะก็เอาแบบ คร่าวๆก็แล้วกันนะก็ประมาณนี้ความสวย ไม่มีค่าสถานะบวกนะฮะ คนที่อยากได้ติดคลังไว้แบบตกแต่งความสวยงามก็ สุ่มก็ได้ซื้อกันได้นะครับ ใช้โทเค็นนะครับ100ใบ ถาวรนะครับ3ใบ24ชั่วโมงนะครับอันนี้ของเก่านะ เออส่วนอันนี้นะครับเป็นปืน AK นะครับ สนะคือ damage บวกหนึ่งครับ magazine บวกหนึ่งนะครับลบแม่นยำหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับความสวยก็ดีกว่าไม่มี skin นะฮะ นะฮะก็100นัดด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ100นัดระยะบวก1นะครับจกบวก1นะฮะลดความเร็วเคลื่อนที่นะ โหผมว่าดีเลยนะนี่ ได้ทั้งระยะได้ทั้งเจาะเกราะนะฮะโอ้โหยิงไกลๆนี่ ยิงระยะไกลๆแบบคนใส่เกราะนี่มีแหกกันบ้างนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ100ใบได้ถาวร3ใบได้24ชั่วโมงเหมือนกันทั้ง2กระบอกนะฮะ อันนี้ปืนขอดนะครับก็ คงจะเคยเห็นในช่องหลายๆช่องแล้วนะครับ กสนะปืนก็ระยะบวก1กับแม่นยำบวก1นะครับลบแมกกาซีนนะฮะลบแมกกาซีนก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วเพราะปืนนี้กระสุนเยอะนะฮะ ถ้าผมพูดไวไปฟังไม่ทันก็ขออภัยนะผมรีบนะฮะ <laughs> ไปทำธุระอย่างอื่นด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะถ้าฟังไม่ทันกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็โอซี่นะครับ ใช้บัตร100ใบนะครับได้ถาวรแล้วก็3ใบ24ชั่วโมงนะครับ เนี่ยความสวยก็ประมาณนี้ครับ สนะปืนก็ระยะบวก1ครับแมกกาซีนบวก1นะ ผมว่าบวกแมกกาซีนอ่ะดีแล้วนะครับแต่ระยะผมไม่รู้ว่าจะบวกมาเพื่ออะไรนะฮะอูซี่นะอูซี่จิ๋วนะฮะเป็นอูซี่จิ๋วนะผมเรียกว่าอูซี่จิ๋วนะเพราะผมเล่นอยู่นะฮะ เนี่ยความสวยก็ประมาณนี้ดีกว่าไม่มี skin นะฮะ ผมคิดว่าอูซี่นะมันน่าจะบวกแบบ damage 2 magazine 1หรือไม่ก็ magazine 2 damage 1นะผมว่าโอเคกว่านะครับ แต่กระสนาปืนนะแบบนี้ก็โอเคแล้วนะ ใครชอบยังไงก็กดไลค์นะ ไม่ชอบกดแชร์นะถ้ากดแชร์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคงจะไม่มีอะไรมากมายนะครับเอ้ยเดี๋ยว มีกิจกรรมหนึ่งนะครับอันนี้คือกิจกรรม เช็คชื่อรูปแบบใหม่นะฮะ ก็จะมีพวก skin ปืนอะไรพวกนี้นะครับให้สุ่มกันนะฮะ มี SVD ครับ AK อะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะเปิดให้อีกทีก็น่าจะ ไม่ใช่สิ อ๋ออันนี้น่าจะมานานหรือยังฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเปิดตั้งแต่อะไรนี่ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ คืออะไรเหมือนกันผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ เป็นกิจกรรมเช็คชื่อรูปแบบใหม่รับกล่อง เสบียงเช็คชื่อได้ทุกวันโอ้นะครับเป็น กล่องเสบียงนะครับ skin ปืนอะไรพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คืออะไรอีกนะฮะ เข้าไปดูนะฮะเข้าไปดู โอ้นี่อ๋อเป็นสุ่มชุดนะฮะ อ๋อ ฟังเพลงดูสักหน่อยฮะ อ่ะโอเค แค่นี้พอนะฮะ กิจกรรมการสุ่มแบบนี้คือวงล้อมหัศจรรย์นะครับกินเกลือกันอีกแล้วนะฮะ สำหรับสายเติมทุกท่านใดที่อยากกินเกลือนะก็มาสุ่มก็ได้นะ หนึ่งครั้ง 20 เพชร10 ครั้ง 180 เพชรนะฮะกับพิเศษหนึ่งครั้ง 50 เพชรนะฮะ แต่ผมขอบอกไว้ว่ากดทีละ10 ครั้ง 180 เพชรน่าจะคุ้มกว่านะ เพราะมันมีโอกาสมากกว่าพิเศษหนึ่งครั้งนะครับ หลายคนบอกว่าเอ้าแล้วมันดีกว่าพิเศษหนึ่งครั้งยังไงนะ คนที่เป็นสายเติมบ่อยๆจะรู้นะครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมในแนวนี้ออกมาหลายกิจกรรมแล้วนะฮะ ผมคิดว่า กด 10 ครั้ง 180 เพชรรัวๆไปยังไงมันก็มีโอกาสออกมากกว่าพิเศษหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครที่อยากได้ก็ เติมเพชรมาสุ่มกันได้นะครับ แล้วแต่กำลังที่จะสุ่มกันด้วยนะครับแล้วแต่กำลังที่มีด้วยนะครับ แล้วก็ กิจกรรมอะไรลอยกระทงอะไรสักอย่างนี่นะฮะ โอ้นี่ นี่นะครับ อ๋อเป็นการ reset อะไรพวกนี้นะจะได้รับของอะไรสักอย่างเนี่ยนะผมก็ไม่เคยเล่นนะฮะ ลองกดดูสิ ว่าเราจะได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ ได้ส่วนลด 85%นะครับ แล้วก็ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกนะครับ แล้วเราก็จะมากด reset ตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า reset นะครับ ครั้งแรก reset ฟรี ครั้งแรก reset ฟรี พอครั้งต่อๆไป จะมีเพชรขึ้นมาครับ 10 เพชรนะครับ ผมกดแค่นี้พอเพราะผมมีอยู่0เพชรนะครับ reset ไม่ได้อีกแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครอยากได้ก็ เติมมาสุ่มกันได้นะครับ เติมสุ่มแล้วแต่กำลังด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้ว ผม พูดถึงคลิปที่แล้วผมหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะพอดีคลิปที่แล้วผมจะมา รีวิวเกาะ ไอ โหมด CVC ใหม่เป็นแดนชระบาปนะครับ มันก็ไม่ได้ใหม่หรอกครับ แต่ว่ามันไม่ได้ใหม่หรอกเป็นโหมดเก่านะครับ แต่ว่าเพิ่งมีในโหมด CVC นะครับแดนชำระบาปก็ อาจจะทำให้ดูใหม่ใน EP ต่อไปนะฮะ ใครอยาก ดูก็กดไลค์คลิปนี้ถึง 10 ไลค์นะฮะ กดไลค์ถึง 10 ไลค์นะครับ EP หน้า มาแก้ตัวนะฮะ แล้ว EP หน้านะครับ ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ด้วยนะครับ น่าจะเป็นตัวละครใหม่ด้วยนะครับ อยู่ไหนแล้ววะ
Bounce to my beat.
นี่นะครับ
Alley-oop.
นี่นะครับคือตัวละคร ใหม่หรือใหม่นั่นแหละครับ เป็นตัวละครลีออนนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 10 ไลค์นะครับ EP หน้าผมจะมา รีวิวตัวละครอีลอนใหม่นี้ด้วยครับ พร้อมกับเล่นโหมด CVC แดนชำระบาปด้วยนะครับ ใครอยากดูก็กดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ว่าใครอยากดูครับ ถ้าไม่อยากดูกดไลค์ อยากดูกดแชร์นะครับ ถ้าคุณเกลียดคลิปนี้ก็คอมเมนต์นะฮะ <laughs> นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะมารีวิวกิจกรรมที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่เฉยๆนะครับ ก็นะฮะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับผมช่อง Botsa Chanel X1 นะครับ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ และคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ นะฮะ แล้วถ้าใครอยากดูรีวิวตัวละครรีออนพร้อมกับ EP หน้านะครับ ผมจะมาแก้ตัวเล่นโหมดสีสีแดงชราบาปใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่า EP ที่แล้วผมกดผิดนะครับ อย่าลืมนะครับ 10 ไลค์ คอมเมนต์กันมานะครับ 10 ไลค์ ครบ 10 ไลค์นะครับ แล้วคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับ ผมเล่นให้ดูแน่นอนครับ EP หน้า เจอกันครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ